ใบเตยอุ้ยดีใจค่ะดีใจเดี๋ยวแม่เอาให้ลูก เดี๋ยวแม่เอาให้ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนเร็ว ค่ะขอบพระคุณแม่แจ๋วขอบพระคุณคุณแม่ปวริศาขอบพระคุณคุณแม่ใจบุญที่ไม่ประสงค์เอ่ยนามค่ะ กล้วยของน้องใบเตยมาถึงแล้วค่ะแม่ใบเตยค่ะ ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะแม่แม่นะแม่แม่แบ่งปันให้กล้วยหนูด้วยวันนี้ได้หญ้าเนเปียกับ ต้นสับปะรดนะคะอาหารมื้อเย็นของใบแม่ใบเตยนะคะ เล่นน้ำเองแบบชิลมากค่ะด้านนี้ก็เป็นน้ำนะคะด้านนู้นก็น้ำค่ะ แม่ใบเตยอยู่แบบท่ามกลางธรรมชาติที่สุดเลยค่ะ กินไปลูกกินไป
ตั้งถึงลูกสาว
ค่ะนะคะ ได้กินหญ้าเนี่ยเป็นอาหารเย็นของแม่เตยค่ะมาเสิร์ฟอาหารเย็นค่ะ อร่อยไหมคะ เตยอร่อยไหมลูก กินเยอะๆเลยแม่เอามาฝากลูก แม่เอามาฝากหนูเด้อ
ตัวน้ำพีได้ปะ
ไปแอบอาบน้ำมาได้เนี่ย ผิวดำเลยอาบอาบน้ำขัดตัวเองนะคะเนี่ยค่ะ อาบน้ำขัดตัวเองเลยค่ะ
แกะอะไรตรงนี้บอก
ได้แตงโมมาฝากถุงหนึ่ง
เอาปะ เอา
เขาขายให้ถุงละยี่สิบคะแนนค่ะแม่แม่เลยซื้อมาฝากใบเตยค่ะ แม่เตยทานได้แต่ใบบัวทานไม่ได้นะคะใบบัวยังเล็กอยู่
แดงก็แดงดีใช่ปะ
แม่เอามาฝากหนูถุงหนึ่งเด้อกินเลยลูกแตงโมหวานหวานลูก ไปเจอเขาตัดหญ้าเขาผ่านไปผ่านมาเขาบอกเขาขายสามถุงห้าสิบ แม่ควานก็เลยซื้อให้ลูกสาวเตยกินด้วยค่ะ อร่อยใหญ่เลยหวานด้วยลูก หนูนอนตรงไหนลูกนอนข้างบนนะคะ เวลากลางวันเขาก็จะลงไปเล่นน้ำข้างล่างค่ะด้านล่างจะเป็นน้ำค่ะ ค่ะก็มอบส่งความสุขยามเย็นให้อีกครั้งแล้วกันนะคะแม่ๆนะคะ แม่เตยได้ทานกล้วยหวานๆจากแม่แม่ เอฟ ซี ที่เคารพทุกๆท่านที่เมตตานะคะทั้งแม่เตยแล้วก็น้องใบบัวค่ะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะแม่ๆค่ะมาเสิร์ฟอาหารให้ยามเย็นนะคะ ขอบพระคุณค่ะ